รัฐบาลกัมพูชาต้านไม่ไหว ขอถอนตัวออกจากกลุ่มความร่วมมือพัฒนาระหว่างประเทศที่ร่วมกับลาวและเวียดนาม สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชา เมื่อวันที่ 21 กันยายนว่า พลเอกฮุน มาเนต นายกรัฐมนตรีกัมพูชา กล่าวว่า รัฐบาลพนมเปญถอนตัวออกจากการเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกรอบความร่วมมือครอบคลุมพื้นที่สามเหลี่ยมการพัฒนาระหว่างกัมพูชากับลาวและเวียดนาม หรือสามเหลี่ยมพัฒนาลาว เวียดนาม กัมพูชา โดยทั้งนี้ผู้นำกัมพูชายืนยันว่าได้แจ้งให้รัฐบาลของอีกสองประเทศรับทราบล่วงหน้าแล้ว พร้อมทั้งกล่าวหากลุ่มหัวรุนแรงนำโครงการความร่วมมือดังกล่าวมาใช้เป็นอาวุธทางการเมือง เพื่อปลุกระดมให้เกิดการลุกฮือต่อต้านภาครัฐ จากการให้ข้อมูลบิดเบือนและใส่ร้ายป้ายสี ว่ารัฐบาลกัมพูชายินยอมยกดินแดนบางส่วนของสี่จังหวัดทางตะวันออกเฉียงเหนือให้กับรัฐบาลต่างประเทศ และในด้านของรัฐบาลลาวและเวียดนามยังไม่มีความเห็นอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการประกาศของกัมพูชา ซึ่งเกิดขึ้นหลังมีเหตุการณ์ประท้วงของชาวกัมพูชาในต่างแดน ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น ฝรั่งเศส แคนาดา ออสเตรเลีย และสหรัฐอเมริกา ที่พวกเขาพร้อมใจออกมาเคลื่อนไหวต่อต้านข้อตกลง CLV-DTA และเรียกร้องให้รัฐบาลถอนตัว ขณะที่นับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ตำรวจกัมพูชาจับกุมประชาชนเกือบ 100 คน ในจำนวนนี้หลายคนยังเป็นเยาวชน ฐานเข้าร่วมการประท้วงต่อต้านรัฐบาลในกรุงพนมเปญ ซึ่งพลเอกฮุน มาเนต ประณามว่าเป็นความพยายามแทรกแซงจากภายนอกที่ต้องการโค่นอำนาจรัฐบาล นักการเมืองและนักกิจกรรมฝ่ายต่อต้านรัฐบาลกัมพูชา เคลื่อนไหวมานานตั้งแต่สมัยสมเด็จฮุนเซน บิดาของพลเอกฮุน มาเนต ว่ารัฐบาลกัมพูชาเตรียมสละดินแดนบางส่วนให้แก่เวียดนาม เพื่อแลกกับผลประโยชน์บางอย่าง จุดกระแสต่อต้านเวียดนามขึ้นมาเป็นระยะ ส่วนสมเด็จฮุนเซน อดีตรัฐมนตรี ซึ่งตอนนี้ดำรงตำแหน่งประธานวุฒิสภา กล่าวถึงการที่รัฐบาลชุดปัจจุบันถอนตัวออกจากข้อตกลงนี้ ที่ทั้งสามประเทศลงนามร่วมกันเมื่อปี 2542 คือเป็นการดับไฟอย่างสมบูรณ์แบบ และหลังจากมีการประกาศของรัฐบาลกัมพูชาออกมา ก็มีชาวเน็ตหลายๆ ท่านนะคะ ออกมาแสดงความคิดเห็นกันมากมาย ความคิดเห็นแรกบอกว่าคงต้องการกลบข่าวสวีเดนปิดสถานทูตในกัมพูชาด้วย ช่วงนี้ขาขึ้นหัวฮุนเซนจริงๆ คนประเทศนี้จูงง่าย ฮุนเซนถึงได้หลอกมา 40-50 ปี ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า เหมือนตอนนั้นที่มันเผาสถานทูตไทยเพื่อเรียกคะแนนแล้วได้กลับมาบริหารประเทศต่อ และความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ทีนี้รู้กันยังว่าทำไมบักฮุนมันถึงครองอำนาจยาวนานตลอดมาและตลอดไป ไอ้ฮุนหมาเหลี่ยมนี้มันเจ้าเล่ห์มากๆ บางความคิดเห็นก็บอกว่า พี่เหงียนกลายเป็นแค่หมากการเมืองให้ฮุนงวยเฉยเลย งานนี้ไม่เป็นไร ต่อไปก่อนจะร่วมมือกันไม่ว่าเรื่องอะไร จะต้องมีการเอาทรัพย์สินสินทรัพย์มาวางมัดจำกันเสียแล้ว ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า การจะถอนตัวมันต้องมีภาพคู่ค้าด้วย ไม่ใช่มีภาพพูดอยู่ฝั่งเดียว สุดยอดการปั่นหัวคนในประเทศ แต่เอาจริงๆ กว่าจะถอน โดนขนอะไรออกไปขนาดไหนแล้ว บางความคิดเห็นก็บอกว่า กลยุทธ์ทางการเมืองแบบนี้มันลึกซึ้งเกินปัญญาที่คนเขมรจะเข้าใจได้ และความคิดเห็นนี้บอกว่าช่างมันเถอะ มันเป็นเรื่องของเขมร ลาว และเวียดนาม ไม่เกี่ยวกับไทย ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ นั่นคือเล่ห์เหลี่ยมของตระกูลฮุน ที่น่าจะทำให้ทั้งเวียดนามและลาวฝันเปียก เอ้ย ฝันค้าง ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า เลือกตั้งก็มีให้เลือกอยู่พรรคเดียว ต่อให้มีหลายพรรคก็มีแต่พรรคมันที่ชนะเลือกตั้ง ต่อให้ทั้งประเทศมีคนเลือกพรรคมันน้อยสุด มันก็หาวิธีชนะจนได้ และความคิดเห็นนี้บอกว่าฮุนเซนทำอะไรแบบนี้ได้เสมอ ไม่งั้นไม่ได้ฉายาว่าจิ้งจอกแห่งพนมเปญหรอก พี่จีนเองก็ระวังเถอะ วันหนึ่งน้องเขมรกลับลำไปหาฝั่งฝรั่งเศส ลูกพี่เก่าขึ้นมาจะหงายหลัง แต่ตอนนี้อยากให้ชาวเน็ตช่วยจับตาเรื่องพรรคประชาชนพม่าว่าทำอะไรไปบ้างแล้ว เพื่อให้คนพม่าได้สัญชาติไทย